สวัสดีเด็กๆชั้นป สามทับหนึ่ง ทุกคนค่ะ ในวันนี้เรากลับมาพบกับวิชาภาษาไทย โดยคุณครูปอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วถ้าใครจำได้ เราเรียนในเรื่องของคำนาม ซึ่งคำนามเป็นคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ และคำนามยังสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ โดยประเภทแรกคือคำนามไม่ชี้เฉพาะ และประเภทที่สองคือคำนามชี้เฉพาะ โดยคำนามชี้เฉพาะจะเป็นคำนามที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันแล้ว ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือคำสรรพนามนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนภาษาไทยในหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อใช้เรียนควบคู่ไปกับวิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำสรรพนามกันก่อนค่ะ คำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนาม โดยใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ที่กล่าวถึง หรือใช้แทนสัตว์ หรือสิ่งของที่กล่าวถึงนั่นเองค่ะ โดยคำสรรพนามที่เราจะต้องเรียนในวันนี้ อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือคำสรรพนามใช้แทนผู้พูด สอง คำสรรพนามใช้แทนผู้ฟัง สาม คำสรรพนามใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง และ สี่ คำสรรพนามใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึงนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดกันค่ะ เช่น ฉัน เรา ดิฉัน หนู ผม กระผม ข้าพเจ้า และอาตมาค่ะ ซึ่งคำว่าอาตมา เป็นคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ เป็นคำที่พระสงฆ์ใช้แทนตนเองนะคะ ในบทสนทนาที่พูดกับคนอื่นๆ พระสงฆ์จะแทนตัวเองว่าอาตมาค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างประโยคของคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดกันค่ะ ประโยคแรก ฉันชอบกีฬาปีนเขา คำว่าฉัน เป็นคำสรรพนามใช้แทนผู้พูด ซึ่งผู้พูดในประโยคนี้นั่นก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะ ที่เขากำลังปีนเขาอยู่ ประโยคถัดมา ผมเป็นนักดับเพลิง คำว่าผม เป็นคำสรรพนามใช้แทนผู้พูดเช่นเดียวกัน ซึ่งผู้พูดในประโยคนี้ก็คือผู้ชายคนนี้นั่นเองค่ะ ที่เขาต้องการบอกว่าตัวเขาเองน่ะเป็นนักดับเพลิง เขาจึงแทนตัวเองว่า ผม ประโยคถัดมา เราเป็นเพื่อนรักกัน คำว่าเรา ในประโยคนี้แทนเด็กผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่พูดประโยคนี้ออกมา เขาจึงแทนตัวเขาเองว่า เรา และประโยคสุดท้าย ดิฉัน ชื่นชอบการเต้น คำว่าดิฉันในที่นี้ แทนผู้พูด ซึ่งผู้พูดในประโยคนี้นั่นก็คือ สาวกระโปรงแดงคนนี้นั่นเองค่ะ เขาต้องการบอกว่าตัวเขา ชื่นชอบการเต้น จึงแทนตัวเองว่าดิฉัน ต่อมานะคะ คำสรรพนามใช้แทนผู้ฟัง แสดงว่าจะต้องมีคนที่พูดแล้วก็ต้องมีคนที่ฟังใช่ไหมคะ ตัวอย่างของคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังคือ คุณ เธอ โยม ตัวอย่างประโยคค่ะ สองคนนี้นะคะ เขากำลังคุยกันอยู่นะคะ ประโยคสนทนาของเขาคือ คุณกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เสื้อฟ้าเขาเลยตอบว่า ฉันก็กำลังเต้นอยู่น่ะสิ คำที่คุณครูทำสีแดงไว้นะคะ คำว่าคุณในที่นี้ เป็นคำที่ใช้แทนผู้ฟังค่ะ ก็คือใช้แทนเด็กเสื้อฟ้าคนนี้นะคะ เขาฟังอยู่ แล้วเสื้อแดงเขาถามเสื้อฟ้าว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ เสื้อฟ้าที่เขาเป็นผู้ฟังเขาก็เลยต้องตอบว่า ฉันก็เต้นอยู่น่ะสิ เออ ฉันก็กำลังเต้นอยู่น่ะสิ คำว่าคุณเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เธอเต้นได้สวยงามมาก เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาเลยตอบว่าขอบคุณนะ ทั้งสองคนนี้นะคะ เขากำลังพูดคุยกันอยู่นะ พูดคุยกันอยู่ เด็กเสื้อแดงเป็นผู้พูดใช่ไหมคะ และเด็กเสื้อชมพูเป็นผู้ฟัง เด็กเสื้อแดงเขาเลยถามผู้ฟังนะคะ หรือว่าเด็กเสื้อชมพูว่า เธอ เธอเต้นได้สวยงามมากนะคะ คำว่าเธอ แทนผู้ฟังนั่นเองค่ะ แทนผู้ฟังก็คือแทนเด็กเสื้อสีชมพูนะคะ ที่กำลังฟังเด็กเสื้อแดงพูดอยู่ ต่อมาคือคำสรรพนามใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงค่ะ ตัวอย่างคำเช่น เขา ท่าน มัน พระองค์ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ บทสนทนานี้นะคะ เกิดขึ้นระหว่างเด็กทั้งสองคนนี้นะคะ ที่กำลังเต้นกันอยู่นะคะ เขากำลังพูดกันอยู่แค่สองคนนะ บทสนทนาของเขาคือ ทำไมเขาไม่มาเต้นกับพวกเราล่ะ เออ คำว่าเขา ในที่นี้นะคะ แทน แทนใคร แทนนี่เด็กเสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะคะ เด็กเสื้อน้ำเงินคนนี้เนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในวงสนทนาของทั้งสองคนนี้นะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าสองคนนี้เขากำลังคุยกันอยู่แค่สองคน แต่คำว่าเขา ซึ่งคำว่าเขาที่เด็กทั้งสองคนนี้หมายถึงนะคะ ก็คือเด็กเสื้อน้ำเงินนะ ที่อยู่อีกสถานที่หนึ่งอยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ได้ร่วมพูดคุยกับทั้งสองคนนี้ จึงต้องใช้คำแทนผู้ที่กล่าวถึงว่าเขา เพราะว่าเด็กเสื้อน้ำเงินไม่ได้เป็นทั้งผู้พูด และไม่ได้เป็นทั้งผู้ฟังค่ะ แต่เป็นคนที่ถูกกล่าวถึงเท่านั้นเองต่อมาคำสรรพนามใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึง ตัวอย่างคำเช่น มัน พวกมัน เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ หมาตัวนั้นมันต้องหิวมากแน่ๆ คำว่ามันในที่นี้ เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึงในที่นี้เด็กเสื้อแดงคนนี้กำลังพูดถึงหมาที่กำลังนั่งรออาหารอยู่นั่นเองค่ะ เขาเลยแทนหมาด้วยคำว่ามันในประโยค ก็คือเขาต้องการพูดถึงหมาตัวที่นั่งอยู่นั่นเองนะคะ เขาเลยแทนว่ามัน หมาตัวนั้นมันต้องหิวมากแน่ๆต่อไปเรามาดูหน้าที่ของคำสรรพนามกันค่ะ คำสรรพนามนะคะ จะทำหน้าที่คล้ายๆกับคำนามเลย ซึ่งคำสรรพนามสามารถเป็นประธานของประโยคได้ ประธานของประโยคก็คือผู้ที่กระทำหรือผู้ที่แสดงอาการต่างๆนั่นเอง นอกจากคำนามแล้วก็มีคำสรรพนามนี่แหละค่ะที่สามารถเป็นประธานของประโยคได้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ฉันไปโรงเรียน คำว่าฉัน เป็นประธานในประโยคนี้ค่ะ ซึ่งคำว่าฉันเป็นคำสรรพนาม ใช้แทนผู้พูด เขากินไก่ย่าง คำสรรพนามที่เป็นประธานในข้อนี้คือ เขา เป็นสรรพนาม แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงค่ะ ตัวอย่างสุดท้าย คุณเป็นใคร คำว่าคุณ เป็นประธานของประโยคซึ่งเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้คำสรรพนามยังทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคได้ด้วยนะคะ ซึ่งกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำหรือสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น เพื่อนๆมากินหมูกระทะที่บ้านของฉัน คำว่าฉันในที่นี้เป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมา โคอี้ไม่ใช่แมวของเธอ คำว่าเธอ เป็นคำสรรพนามที่เป็นกรรม ซึ่งเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังค่ะ คุณครูขออนุญาตสรุปความรู้ของเรื่องคำสรรพนามอีกสักหนึ่งรอบนะคะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามโดยจะใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ที่กล่าวถึง หรือใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึงค่ะ หนึ่งคือแทนผู้พูด สอง แทนผู้ฟัง สาม แทนผู้ที่กล่าวถึง สี่ แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึงค่ะ โดยหน้าที่ของคำสรรพนามคือเป็นทั้งประธานและเป็นกรรมของประโยคได้ด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีงานมอบหมายให้นักเรียนนะคะ นั่นก็คือการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยคำสั่งคือ เขียนคำสรรพนามที่กำหนดแทนคำนามที่พิมพ์ตัวหนาในประโยค ตัวอย่างนะคะ ประโยคนี้ คำที่พิมพ์ตัวหนาคือคำว่า แมว เด็กๆเลือกคำในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ว่าคำใดจะสามารถแทนคำว่าแมว แล้วเหมาะสมมากที่สุด เออ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ตัวหนาคือคำว่าแมวใช่ไหม แมวอ้วนตัวนั้น จุดๆๆ ชอบกินปลา คุณครูก็ไปเลือกดูคำในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ คำที่เหมาะสมที่จะสามารถแทนคำว่าแมวได้เหมาะสมที่สุดก็คือ คำว่ามันนั่นเองค่ะ หรือคุณครูให้ตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ คำที่พิมพ์ตัวหนาในข้อที่หนึ่งคือคำว่าอาทร อาทรชอบอ่านหนังสือ จุดๆๆ จึงมีความรู้มาก คำที่สามารถมาแทนคำว่าอาทรนะคะ ได้เหมาะสมคือคำไหน เด็กๆดูคำในกรอบสี่เหลี่ยม อาทรชอบอ่านหนังสือ คุณครูเลือกคำว่าเขา เขา เขาจึงมีความรู้มากนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะ เด็กๆดูคำตัวหนาในแต่ละข้อ แล้วก็ไปเลือกคำในกรอบสี่เหลี่ยม ที่จะสามารถแทนคำที่พิมพ์ตัวหนาในข้อนั้นๆ แล้วเหมาะสมที่สุด เออ แล้วเหมาะสมที่สุดนะคะ ดูคำตัวหนา เลือกคำในกรอบ คำไหนแทนคำตัวหนาได้เหมาะสมที่สุด ก็เลือกมาใส่ในข้อนั้นๆได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมนะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนจนจบนะคะ ครั้งหน้าเราจะเรียนในเรื่องอะไร ฝากเด็กๆติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ